ขามซอครับ มวยจากญี่ปุ่น ศักดิ์มงคลลูกพระบาทนำมาชกหลายราย แล้วก็มวยเดิมพันแล้วก็มีเปรียบมวยที่ศรีชวาด้วยนะตอนเที่ยงโดยจ่าแดง เอาไปชก16 กุมภาแล้วก็ ที่หนองยางเปรียบเช้าชกเย็นเซียนเน่งอินยิ้มมวยไทย ไกลที่ไหนไปที่นั่นครับดูครับยก3แล้วครับ ทีมงานที่ลงทุนการศึกษาให้กับนาซีเนี่ยไปพบนาซีด่วน ไปเคลียร์เอกสารด่วนเลยครับขอบพระคุณครับ ขยับเข้าหาครับ แข่งขวาไปดาวพระศุกร์ นี่ครับทีม1 กุมภาครับ หนองย่างงามโกบิวโคราชประกบมวยครับหนองย่างงาม จากว่าหนองย่างงามใสโกบิวก็ได้ ส่งมาประกบ หนองย่างงาม ถามจะได้สอบอก ดูครับ ปีนไป พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเตรียม ความพร้อมเลยนะครับจบคู่นี้ เชิญท่านรองผู้อำนวยการกฤษดาพัทรพีดาพงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองชาติวิทยาจะได้ กล่าวรายงานนะครับเชิญในเวทีเลยนะครับ ทีมงานพวงมาลัยก็เชิญด้วยเตรียมเลย นะครับ ช่วงท้ายปลายยกนะครับ
เราบอกเราข้างเดิมพันด้วยไฟแดงอย่าเพิ่งลงลูก